สวัสดีครับเพื่อนๆผมโตเจนในวันนี้ เราจะมาทำ ปลาทูทอดขมิ้นกันนะครับ โดยส่วนผสมก็จะมีตามนี้อันดับแรกปลาทู ขมิ้น แล้วก็น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรก ทาขมิ้นลงไปบนตัวปลาก่อนนะครับ ทีนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวตีเนี่ยจะใช้เป็น2ตัวนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ คือทาอีกด้านหนึ่งนั่นแหละ ต่อมาเพื่อนๆครับเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าขมิ้นจะพอหรือเปล่านะครับ พอไหมครับ พอแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ ต่อมาเราก็มาทาน้ำมันนะครับ ที่ตัวปลานะครับ เป็นแบบว่าสองด้านเลยนะครับ ต่อมาก็พลิกด้านนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ปลาเนี่ย ผิวของปลาทูเนี่ยมันอาจจะนิ่มมากเลยนะครับบางครั้งก็สามารถหลุดได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ พอทาน้ำมันเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับก่อนที่จะจับนะครับ ขอล้างมือตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ พอล้างมือเสร็จปุ๊บเนี่ยครับคือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอันนี้เนี่ยก็คือ นี่คือตัวข้างในของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ก่อนที่จะเอาปลาใส่ลงไปนะครับ เอาใบตองรองก่อนนะครับซึ่งใบตองอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องกะเอาเองนะครับว่ามันเนี่ยจะพอดีปลา2ตัวของตัวเองหรือเปล่าอันนี้ครับพอดีเลยนะครับก็ใส่ลงไปนะครับ เคล็ดลับของตัวเองคือใบตองเนี่ยมันจะทำให้หอมนะครับส่วนขมิ้นเนี่ยก็หอมอยู่แล้วซึ่งใบตองเนี่ยก็หอมนะครับ ต่อมาก็ปลาใส่ลงไปเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยจะใช้ ซึ่งอันนี้เนี่ยตรงตีเนี่ยจะใช้ประมาณ เดี๋ยวขอเอาเข้าก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้เนี่ยตัวของหม้อทอดไร้น้ำมันเดี๋ยวขอมาอธิบายกันนะครับซึ่ง ส่วนหลักๆเนี่ยมันจะมี2ปุ่มนะครับปุ่มจับเวลากับปุ่มองศานะครับและปุ่มที่ตรงนี้เนี่ยต้องใช้น้ำล้างมือเพราะว่าปุ่ม ปรับเวลาเนี่ยมันจะแบบว่าจะแข็งนิดนึงนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยต้องใช้น้ำตรงนี้นะครับต่อมาปุ่มอุณหภูมิก็ไม่แข็งเลยนะครับเป็นแบบนี้ครับ ไม่แข็งเลยนะครับแต่เพื่อนๆดูครับ ปุ่มจับเวลาครับมันเนี่ยจะแข็ง พอเราเอาปลาเข้าไปแล้วปุ๊บต่อมาเราเนี่ยก็จะมาตั้งนะครับประมาณ180 องศานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็น2รอบนะครับรอบแรก180 องศา180 องศา5 นาที ไม่ใช่5 นาทีครับ5 นาทีเนี่ยมันไม่สุกหรอกครับประมาณ15 นาทีครับ และรอบที่2เนี่ยทำไมตัวต้องมีรอบที่2เพราะว่ากลับด้านครับ รอบที่2เนี่ยตัวจะใช้เหมือนเดิมนะครับ180 องศา180 องศาประมาณ15 นาทีนะครับเดี๋ยวตัวจีเนี่ยจะจับเวลาเลยนะครับก็คือ180ต่อมา แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวโตตีเนี่ยพอ2รอบแล้วโตตีเนี่ยจะมาบอกเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับหลังจาก2รอบแล้วนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะสุกแล้วนะครับซึ่ง ถ้าเกิดได้พูดไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะสุกแล้วนะครับสิ่งที่โตตีจะพูดก็คือ สิ่งที่โตตีเนี่ยจะพูดก็คือคลิป วันนี้เนี่ยโตตีอัด2คลิปนะครับคลิปนี้เนี่ยมันเนี่ยอัดต่อจากคลิป เกี๊ยวทอดกรอบนะครับ ซึ่งต่อจากคลิปเกี๊ยวทอดกรอบเนี่ยคุณแม่ก็หิวนะครับคุณแม่ก็เลยให้โตเตมาทำนะครับตอนนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสีมันจะเป็นอย่างไร แค่โตเตเห็นก็น่ากินแล้วครับ ต่อมา โอเคครับ โตเตรู้แล้วครับว่าตอนนี้ โอ้โห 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 ฮึบ หนึ่งตัว เหลืองสวยงามมากเลยครับ ต่อมาอีก เดี๋ยวไปเก็บเองนะครับอันเนี้ย อันนั้นนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ปลาสองตัว หางปลาตัวที่สองที่ลงหลุดนะครับ ต่อมาคลิปของเรา คลิปของเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการจัดจานนะครับ แล้วเพื่อนๆครับตัวเจวางทำไมครับในเมื่อตัวเจเนี่ยจะวางใบตองอยู่แล้วนะครับ ก็หยิบ เอาไปใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาใบตองรองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันหอมใบตองมากเลยครับ ต่อมาก็จัดจานนิดๆหน่อยๆนะครับ ใช้ผักชี ก็ นี่ครับ ต่อมาก็เอาอันนี้ออกเลยนะครับ ออกจากที่เมื่อกี้เจพักเอาไว้นะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ ตกแต่งตรงกลางด้วย ตกแต่งด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาทูทอด ปลาทูของเรานะครับ นี่ครับ อันนี้คือ อันนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ Academy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ